สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยสำหรับวันนี้ครับผมยังคงพามาชมที่ดินพื้นที่การเกษตรอยู่นะครับที่ดินแปลงเนี่ยจะเป็นลักษณะของที่นาซึ่งอยู่ริมคลองชลประทานนะครับมีน้ำดีตลอดทั้งปีเลยนะครับจะปรับพื้นที่นะครับทำเป็นสวนมะพร้าวก็ได้เพราะว่าละแวกใกล้เคียงนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านทำทั้งที่นาแล้วก็ทำทั้งสวนมะพร้าวหรือว่าใครอยากจะมาปรับทำโคกหนองนาโมเดลก็ได้ครับแล้วก็วันนี้มีให้เลือกซื้อถึง2แปลงเดี๋ยวเราลองมาชมบรรยากาศภายในกันครับ คลองชลประทานเส้นนี้นะครับเป็นคลองชลประทานที่หล่อเลี้ยงชาวนานะครับที่อยู่ในเขตตามแนวริมคลองนี้ซึ่งตรงบริเวณจุดเนี้ยจะขึ้นอยู่กับตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับคลองเส้นเนี่ยจะมีน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยน้ำไม่เคยแห้งนะครับเพราะฉะนั้นครับทั้งสองฝั่งนะครับที่เป็นที่นาเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำแล้วก็เอาขึ้นไปใช้กัน ตรงช่วงนี้ระหว่างสองฝั่งคลองเขาจะมีเป็นทางสะพานไว้สำหรับเป็นพวกคนเดินนะครับสมัยก่อนจักรยานแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าถ้าเกิดใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยซาเล้งก็ยังขับผ่านได้สบายๆอยู่นะครับผมซึ่งตรงด้านบริเวณจุดนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับเวลาที่เรานำน้ำขึ้นไปที่บ่อเนี่ยก็สะดวกนะครับแล้วก็แม้กระทั่งในแปลงที่ดินของเราเองเนี่ยเขาจะมีคลองซอยใช่ไหมครับที่ ตัดจากตัวคลองน้ำเนี่ยเข้าไปในแปลงที่ดินต่างหากนะครับที่เนี่ยเขาสามารถทำนานะครับปีหนึ่งได้ถึง2ครั้งเลยทีเดียวเป็นนาปรังเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้ำเนี่ยดีมากๆนะครับส่วนคนที่อยากจะปรับนะครับไปใช้อย่างอื่นทำเป็นโคกหนองนาโมเดลทำเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับและที่สำคัญนะครับบริเวณใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีชาวบ้านนะครับดั้งเดิมเนี่ยเขามาปลูกสร้างบ้านอยู่ทางด้านตรงบริเวณจุดนี้แล้วเขาก็ใช้ พื้นที่นะครับในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมซึ่งของเขาเนี่ยเป็นเนื้อที่อยู่ราวร่วม10ไร่เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราดูจากจุดเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ว่าสวนของเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์เพราะว่าน้ำเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับถนนเส้นนี้แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับในอนาคตเนี่ยน่าจะได้รับการพัฒนาว่าเราจะใกล้กับเส้นถนนลาดยางที่เป็นทางหลวงชนบทนะครับเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นที่ดินผืนนี้ถึงแม้ว่าจะขึ้นอยู่กับที่เขตของอำเภอจอมบึงนะครับแต่เราก็ใกล้กับตัวเมืองมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราจะขับเข้าไปที่ตัวเมืองนะครับไปที่ถนนเพชรเกษมนะครับก็เพียงแค่ราวๆประมาณ16 กิโลเมตรเท่านั้นเราสามารถที่จะเข้าไปในตัวเมืองเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าเข้าไปที่ตลาดค้าส่งผลไม้นะครับสามารถที่จะทำได้เลยนะครับที่ตรงนี้เขาจะมีถึง2แปลงด้วยกันนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะเลือกแปลงเล็กหรือว่าเลือกแปลงขนาดกลางหรือว่าจะซื้อ2แปลงควบรวมกันเลยก็ได้นะครับ บริเวณจุดนี้เริ่มถึงแล้วที่ดินของเราจะเริ่มบริเวณจุดนี้เลยนะครับทางด้านริมซ้ายมือของผมต้องบอกว่าทางด้านเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นที่นานะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาพัฒนาระบบคลองชลประทานเขาขุดคลองแล้วก็เอาขึ้นมาถมทำเป็นถนนไหลทางนะครับก็เลยจะมีพื้นที่ที่สูงกว่าปกติเนี่ยประมาณราวๆ1.50 เมตรเซนติเมตรนะครับแล้วทางด้านตรงบริเวณจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยต้องบอกว่าที่ดินแปลงเนี่ยข้อได้เปรียบสูงของเขาเลยนะครับคือเขามีคลองน้ำสาธารณะเป็นคลองไส้ไก่ล้อมรอบแปลงที่ดินเลยนะครับแล้วก็เรื่องของวิวเขาเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ด้วยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับระยะเวลาการเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยถือว่าใกล้นะครับเพราะว่าเพียงแค่97 กิโลเมตรเท่านั้นเดินทางชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราก็มาถึงแล้วแล้วถ้าเกิดมาถึงถนนเพชรเกษมใช่ไหมครับเราเลี้ยวแยกมาทางแยกเจดีย์หักก็ได้หรือว่าจะมาทางจากบางแพก็ได้นะครับจากถนนเพชรเกษมเลยจากแยกเจดีย์หักเนี่ยประมาณ16 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จุดแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินของราชบุรีก็คืออุทยานหินเขางูนะครับซึ่งจากอุทยานหินเขางูเนี่ยจะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็เพียงแค่12 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วเราก็วิ่งมาตามเส้นทางนะครับ มาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยถือว่าไม่ไกลเลยเรื่องของทิศทางของเขาอะสวยเลยทีเดียวเพราะว่าด้านถนนที่ผมเดินลงมานี้นะครับทางด้านเนี่ยจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับถือว่ารับแดดได้ดีเลยในช่วงเช้าๆนะครับแปลงนี้นะครับทางด้านแปลงแรกเลยจะเป็นเนื้อที่ขนาด3ไร่นะครับ3ไร่กับอีก29 ตารางวาเนี่ยหน้ากว้างของเขาครับที่ติดกับคลองชลประทานเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณราวๆ120 เมตรความลึกอยู่ราวประมาณ80 เมตรแต่ว่ารูปแปลงเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปแปลงสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทางด้านแปลงฝั่ง5ไร่เนี่ยเนื้อที่เต็มของเขาเนี่ยก็คือ5ไร่1งานกับอีก64 ตารางวาซึ่งแปลงนี้นะครับเราจะได้หน้ากว้างที่ติดกับคลองชลประทานนะครับ ประมาณ80 เมตรแล้วความลึกเนี่ยก็พอๆกันก็คืออยู่ที่ประมาณ80 เมตรเช่นกันแต่ว่าจะเป็นรูปแบบแนวนอนเฉียงยาวๆไปนะครับตามรูปผังที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้เลยแปลงนี้นะครับราคาไร่ละ 500,000 แปลง2แปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อรวมกันนะครับทั้งหมดจะได้เป็น8ไร่1งานกับอีก93 ตารางวาเราจะได้หน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนน เส้นคลองชลประทานหรือว่าเลียบคลองชลประทานเนี่ยกว้างถึง 200 เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แปลงเนี่ยซื้อ 2 แปลงรวมกันแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นคลองไส้ไก่นะครับที่วิ่งล้อมรอบที่ คนที่ ต้องการมาพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตเป็นศูนย์การเรียนรู้ทำเป็นพวกโคกหนองนาโมเดลหรือว่าทำเกษตรนะครับข้อได้เปรียบของเขาคือเขามีน้ำนะครับที่ อยู่เลียบริมคลองชลประทานเนี่ยอยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินนะครับตลอดทั้งปีนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันที่ดินแปลงนี้นะครับเราก็อยู่ไม่ไกลจากเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าถัดไปประมาณราวๆ200 เมตรอันนั้นคือบ้านที่เขาปลูกสวนมะพร้าวนะครับโทรหาผมล่วงหน้าสัก1วันนะครับเพื่อที่จะนัดหมายเข้ามาชมกันมาชี้แนวขอบเขตนะครับ 0922635563 แล้วก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ทีมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับหรืออยากจะปรึกษาเรื่องอื่นๆนะครับทักแชทไลน์เข้ามาได้ตามที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับอย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโทรศัพท์มือถือ สแกน QR code ได้ทีมงานผมขึ้นมาให้แล้วครับเราสามารถที่จะสแกน QR code เป็นเพื่อนกันสแกนณตอนนี้ก็ได้หรือว่าจะแคปหน้าจอไว้แล้วก็มาสแกนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้เพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะประมาณนี้อยู่นะครับเผื่อเขามีความสนใจนะครับจะได้โทรเข้ามาหาณัชนนท์ฉันสนใจที่ดินแปลงนี้แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel รวมไปถึงนะครับสามารถกดกระดิ่งนะครับสำหรับการแจ้งเตือนในครั้งถัดไปได้วันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย